ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมจะพามาไขปริศนานะครับในดันเจี้ยนพักแรมในทุ่งดอกท้อนะครับดันนี้จะอยู่ตรงนี้ของแผนที่นะครับผม mark จุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยของแผนที่นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในดันกันเลยดีกว่านะครับผม พอเราเข้าดันมาแล้วนะครับวิ่งขึ้นมาจะเจอเสาตรงนี้นะครับที่จะมีไฟติดอยู่3อันนะผมขอเรียกสัญลักษณ์ว่าไฟแล้วกันง่ายๆนะไฟติดอยู่3ดับอยู่2นะครับทั้งหมดจะมี5เสานะครับให้วิ่งลงมาครับวิ่งลงมาด้านล่างนะครับเสาตรงนี้นะครับวิ่งตามผมได้เลยนะครับทำตามมาได้เลยนะครับผมเราทำให้เสานี้ติดนะครับผมพอเราทำให้เสานี้ติดเสร็จนะครับซ้ายกับขวาก็จะดับลงนะครับไฟซ้ายกับขวาก็จะดับลงแล้วเราก็วิ่งขึ้นมาครับเสาต่อกันเลยนะครับโดยการที่เราจะทำให้เสานี้ติดอีกเสาหนึ่งนะครับซ้ายกับขวาก็จะดับเหมือนกันนะครับ ทำปุ๊บ พอติดเสร็จปุ๊บซ้ายกับขวาก็จะดับนะครับแล้วเราก็วิ่งต่อมาเลยครับพอวิ่งต่อมาปุ๊บเราก็จะทำให้เสาต้นนี้ติดนะครับฝั่งขวาก็จะดับฝั่งซ้ายก็จะติดทีนี้ก็จะเป็นไฟติดกัน2เสานะครับแล้วเราก็วิ่งตรงไปเลยครับผมเราต้องดูที่เสากลางนะครับทีนี้ก็จะติดทั้ง5เสานะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกับ quest นี้ ก็สามารถเปิดสะพานได้แล้วก็ไปจัดการมอนได้ปกตินะครับ หลังจากเคลียร์มอนจบแล้วนะครับดันนี้ก็จะให้กล่องทองกับเรา1ใบนะครับผมก็ใครที่ยังไม่รู้คลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณครับ
たまたまよ。はあ。